ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณชัยยศครับดูแล้วสถานการณ์รอบบ้านเราเนี่ยเอาตลาดหลักๆเนี่ยดูก็ค่อนข้างจะเขียวเข้มๆแต่ตลาดเกิดใหม่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยดูเหมือนจะไปคนละทางฮะทั้งเขียวทั้งแดงตรงเนี้ยบ้านเรามองยังไงดีครับ
อืม
ครับผมก็สำหรับบ้านเราเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ
อือฮึครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นรอบบ้านแม้ว่าจะดูเขียวๆแต่ว่าถ้าใครเปิดมาเมื่อวานนี้มันคนละ feel เลยนะ
อ๋อ
เมื่อวานนี้ส่วนใหญ่ลงเยอะมากๆนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่า มันมีเรื่องของทางด้านมูดดี้ที่ไปลดเครดิตของทางด้านจีนลง
อืม
นะครับเมื่อ
อืม
ครับ
วานนี้นี่โอ้โหแดงกันเข้มๆเลยนะฮะวันนี้
อ่าฮะ
ครับ
เป็นลักษณะของการ rebound ขึ้นมานะครับ
อืมครับ
ครับ อืมครับผมถ้าดูอย่างนี้แล้วมีมุมมองการลงทุนแนะนำนักลงทุนยังไงดีครับว่าควรจะเล่นสั้นเล่นยาวหรือควรจะเก็บตัวไหนดีครับ
โอเคก็ช่วงนี้เนี่ยเรามองภาพของตัว SET Index เนี่ยคงจะเป็นลักษณะของการ sideway นะฮะกรอบก็อยู่ประมาณสัก 1370 ด้านบนประมาณ 1,400 นะครับ
ครับ
ส่วนตัว กลยุทธ์ในช่วงนี้เนี่ยก็คงเป็นลักษณะของการ รอจังหวะในการย่อตัวนะในการสะสม
อืม
นะครับส่วนกลุ่มหุ้นที่เรามองว่าน่าจะได้ประโยชน์ในรอบนี้เป็นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ
อืมครับ
ครับ
เนื่องจากว่าในส่วนของทางด้านบอนด์ยิวนะฮะที่มีการอ่อนตัวลงนะครับแล้วก็ต้นทุนพลังงานเนี่ยก็มีการอ่อนตัวลงมาเช่นกันนะครับ
อืม
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจในส่วนของ
อืม
sentiment การลงทุนในช่วงนี้นะ
ครับ
ส่วน top pick ของเราก็จะเป็นในส่วนของ BGRIM นะฮะ
อืมครับ
อืม
ราคาตาม consensus ก็ประมาณ30 บาทนะครับ
อืมครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของมาตรการกระตุ้นหรือว่าตัว e-fund นะฮะก็คือ
อ่าฮะครับ
มาตรการการใช้จ่ายแล้วก็มาลด หย่อนภาษีคืนนะครับเพราะกลุ่มนี้เนี่ยเรามองว่ากลุ่มตัวที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นตัว
อืมครับ
CRC นะครับเพราะว่า
อืมครับ
พวก สินค้าของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นราคาสูงนะครับซึ่งก็น่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของตัว 50,000 บาทที่มีการ refund คืนนะครับ
อืมครับ
ก็ราคาพื้นฐานนะครับตาม consensus ก็อยู่ที่ 48 บาทนะครับ
อืมครับเอ๊ะถ้าดูจากกลุ่มนี้นอกเหนือจากกลุ่มโอเคมันมีลดหย่อนเรื่องของภาษีก็เป็น
อืม
refund และไอ้ส่วนที่เป็น ESG ฮะลดหย่อนสำหรับกองทุนพวกนี้เนี่ยมีตัวไหนเข้าตาบ้างไหมฮะคุณชัยยศครับ
ครับผมต้องบอก ESG เนี่ยมันเยอะมากนะครับเพราะว่ามันมี
อืมอืม
rate เขาเรียกมันมี3 rating นะครับส่วน Triple A นะครับแล้วก็
ครับ
Double A แล้วก็ A
อืม
เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้องบอกว่าโอ้3กลุ่มนี้นี่เกือบ 200 ตัวเยอะมาก
<laughs> มันเรื่อง อ่าอ่ามัน
<laughs> แต่ว่าถ้า
ครับ
เอาเป็นแบบ Triple A เลยคือเป็นกลุ่มที่คิดว่าทุกกองเนี่ยน่าจะเลือกเลยนะเป็นเรท
อืม
Triple A เนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มหลักๆนะฮะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังอย่างกลุ่มแบงค์เนี่ยติดกันหมด
อืม อืม อืม
กลุ่มแบงค์นะฮะกลุ่ม
แบงค์ทั้งหมดครับ
CPF เนี่ยติดกันหมดนะ
อ่า
CPF CPL CPF นะครับ
ครับ
กลุ่มปตทเนี่ย
อืม
ติดทุกโรงนะทุกโรงโรงน้ำมันนะฮะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะสผไอออะไรพวกนี้นะฮะก็ติดกันมาหมด
ครับ อืม
นะครับแล้วก็พวก Advance เนี่ยก็ติดนะครับก็คือง่ายๆเป็นดูในส่วนของตัว SET50 นี่แหละนะที่จะเป็นเป้าหมายของการ
อือฮึ ครับ
ตัวกองทุน ESG นะครับ
ครับ
อืม ครับครับครับเอ๊ะถ้าดูจากตรงนี้นะครับคุณชัยยศครับที่ถูกคาดหวังคาดหมายแล้วก็ความหวังอันหนึ่งครับที่จะกระตุ้นในแง่ของดัชนีในช่วงปลายปีโดยเฉพาะในเดือนนี้เข้าไปบ้างเนี่ยในมุมมองของคุณชัยยศนะครับ ESG ตัวนี้มันจะช่วยกระตุ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไหมครับ
ก็จริงๆก็คาดหวังว่าน่าจะช่วยกระตุ้นเยอะนะครับเพราะว่าเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยคาดการไว้ประมาณสัก
ครับ
10,000 ล้าน
อือฮึครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของเดือนธันวาคมเนี่ยส่วนใหญ่ทางด้านฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเทรดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
อืม อือฮึครับ
เดี๋ยวช่วงกลางเดือนปุ๊บเนี่ยเขาจะ
อือฮึ
อาจจะมีทำ position อีกสักครั้งหนึ่งนะแล้วช่วงคริสต์มาสก็น่าจะหยุดแล้วนะครับเพราะนั้นตัวเม็ดเงินตรงนี้มันจะเข้ามาในช่วงตั้งแต่ประมาณกลางเดือนนะเนาะ
อืมครับ อือฮึครับ
ตั้งแต่วันที่8 9 10เป็นต้นไปเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับเพราะนั้นมันก็จะ แบ่งกันพอดีนะคือฝรั่งเริ่มหยุดตัวเม็ดเงินตรงนี้เข้ามาก็จะทำให้ตัว
อืม อืม
ดัชนีบ้านเราเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้นะครับ
อืมอ
ก็มอืงแนวต้านประมาณสัก
ม
1,400 นี่แหละนะครับ
อืมนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันไปอยู่ในหุ้นในเอาง่ายๆคืออย่างที่คุณชัยยศพูดถึงก็
ครับ
double A เนี่ยtriple A เนี่ยมันไปอยู่ใน SET50 เป็นหลักด้วยมันก็จะเป็นตัวประคองดัชนีได้ถูกป่ะฮะ
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
อืมอืมนะครับ
อืมครับผมหลายคนถามมาฮะว่าเราจะได้เห็น Santa Rally ไหมครับในมุมมองของคุณชัยยศมองไงฮะ
Santa Rally เหรอคิดว่าปีนี้น่าจะยากนิดนึงนะฮะเพราะว่า
<laughs>
ครับ
ครับอืม
ก็ต้องยอมรับว่าปีนี้ฝรั่งนี่โอ้โหโหดร้ายกับเรามากนะฮะ
อืม
อืม
เพราะว่า
ครับ
ขายค่อนข้างหนักมือ
<laughs> ครับอืม
นะฮะคิดว่าปีนี้ก็ยากนะครับแล้วก็ในมุมมองของภาพเศรษฐกิจบ้านเราปีนี้ก็ชะลอตัวลงด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ก็ถ้าจะมีจริงๆอาจจะเป็น ผมว่าอาจจะไปลุ้นช่วงที่มีการจับจ่ายใช้สอยนะอย่างเช่น digital wallet ที่น่าจะเข้ามานะหรือว่า
อ่
อืม
ตัว
า
ตอนใช้จ่าย e-fund ช่วงนั้นในช่วงประมาณสักไตรมาสหนึ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะครับ
อืม
อืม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 
อืมอืมอืมนะครับครับเอ๊ะพี่ชัยยศมันมีอีกประเด็นเมื่อสักครู่ที่คุณชัยยศพูดถึงกลุ่มแรกก็คือกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยโอเคละช่วงนี้มันก็จะมีแรงกระเพื่อมเดี๋ยวพลังงานบอกว่าเอ๊ะ4บาท68แพงไปอาจจะไม่เกิน4บาท 20ไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
ครับผม ครับผม
มันมีผลไหมกับเบื้องต้นว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีประเด็นตรงนี้ออกมาเนี่ย คนที่จะลงทุนในกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยต้องหวั่นไหวตามไปด้วยไหมฮะคุณชัยยศ
คือเรียนนักทุนอย่างนี้นะครับคือฟังอย่างเงี้ยนักทุนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะตกลงฉันจะเอายังไงจากกลุ่มนี้ดีนะครับ
ครับ อ่าฮะครับ
คือโรงไฟฟ้าเนี่ยมันแยกเป็นสามขนาดนะครับขนาดใหญ่
อืมครับ อ่าฮะ
ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะฮะ
ครับ
ขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเอ็กโกนะครับกับราชบุรี
อ่า ครับ
พวกนี้ไม่ค่อยได้พวกนี้ FT ไม่ค่อยกระทบนะฮะต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาจะเป็นสัญญาขายไฟให้กับกฟผ.
อืม อืมครับ อ่า
พวกนี้ไม่ค่อยกระทบกับ FT ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่
ครับอืม
นะครับ มาดูกัน ตัวไซส์ที่2ก็คือตัวกลางนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็น GPSC ตัว BGRIM อันนี้กระทบนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ตัวสัญญาขายไฟเนี่ยมันขึ้นลงตาม FT นะ
อืม
ครับ
ครับส่วนตัวเล็กเนี่ยก็จะกระทบด้วยนะครับอย่างเช่นโซล่าพวก ชีวมวลอะไรพวกเนี้ยนะฮะพวกนี้มันจะขึ้นลงตามค่า
อืม
FT นะครับ
อืมครับ
ก็เพราะนั้นถ้าถามว่าถ้าไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับค่า FT ที่มันขึ้นขึ้นลง
ครับ
ก็ต้องไปเลือก2ตัวแรกก็คือ
อือฮึ
เอ็กโกกับราชบุรี
อ่าครับ
อื
นะครับ
ม
ครับ อันนี้ก็เราดูว่าถ้าเกิดว่ากลัวว่าเอ๊ะเอานะ safe safe play safe เลยจะขึ้นจะลงเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะฉันเลือกเอ็กโก้กับแรดไปก่อนถูกป่ะถ้าดูจากโปรไฟล์
ใช่เพราะว่าตรงนั้นเป็นสัญญาขายให้กับกฟผ.อยู่แล้ว
อื
อืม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 อ่ะ
มนะครับครับนะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณชัยยศมากนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับนะฮะ